ค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะใส่ยอดเงินเดือนยกมานะคะ ให้เราไปที่บันทึกเงินเดือนยกมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้ใส่เป็นเดือนตรงนี้เป็น ศูนย์หนึ่งสองห้าห้าแปด ถูกแล้วนะคะ คลิกโอเคค่ะ ค่ะ เข้ามาก็จะยังไม่มีอะไรนะคะ ให้กดเพิ่มค่ะ รหัสพนักงานนะคะเป็น ศูนย์หนึ่ง ค่ะ คำนำหน้าชื่อ และชื่อพนักงานคือสุขใจเก่งมากนะคะ เงินเดือน ห้าหมื่น ถูกแล้วนะคะ ให้มาคีย์ที่ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ สามพัน ค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นประกันสังคมให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ให้กดมาหน้าที่สองนะคะ ก็ยังไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ให้ไปที่หน้าหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ นางสาวสุขใจเก่งมาก ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ให้กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ค่ะ ออกเลยค่ะ Yes ค่ะ ค่ะ สำหรับรายละเอียดของนางสาวสุขใจเก่งมากนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ